วันนี้เราก็เก็บมาทาน2หัวก่อนค่ะ ก็เลือกหัวที่โตที่สุดเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ก็หมั่นรดน้ำ โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดผักสลัดนะคะ ก็เหมือนรูปนี้เนาะ ผักสลัดนี้มีชื่อว่า Little Gem ค่ะ อันนี้คือชื่อของเขาค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดนะคะ เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวเนาะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศก็ยังหนาวอยู่ แต่เราต้องการเพาะเมล็ดไวนะคะ เราก็จะบ่มเมล็ดก่อนให้เขางอก แล้วเอาไปเพาะนะคะ ในกล่องพลาสติกนี้เราก็มีกระดาษทิชชู่เนาะ อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ แบบหนาเลยแล้วก็เหนียวด้วย ก่อนอื่นเราก็พรมน้ำก่อนค่ะ เราก็พรมให้ชุ่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดของผักสลัดนี้นะคะ กระจายลงไปให้ทั่วค่ะ แล้วก็พับกระดาษทิชชู่ลงมาปิดเมล็ดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำพรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พรมให้ชุ่มค่ะ แล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ ตอนนี้ก็รอให้เมล็ดงอกค่ะ เรามาดูเมล็ดผักสลัดที่เราได้บ่มไว้3วันนะคะ พอได้3วันค่ะ เมล็ดผักสลัดเราก็เริ่มงอกเยอะเลยค่ะ จริงๆแล้วประมาณ2วันเขาก็งอกแล้วนะคะ เดี๋ยวออกมาให้ดูค่ะ งอกเยอะเลยนะคะ พองอกมาอย่างนี้แล้วเนาะ เราก็จะเอามาหว่านลงในดินค่ะ ดินที่เราใช้นี้นะคะ ก็เป็นดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์ค่ะ อันนี้เป็นดินที่เราซื้อมาเนาะ แล้วก็ผสมเพอร์ไลท์ด้วยเพื่อช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ ก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดลงไปนะคะ เราก็ใช้ก้นกระถาง กดดินเบาๆค่ะ กดดินให้อยู่ตัวเบาๆนะคะ ก่อนที่เรา จะเพาะเมล็ดเนาะ เท่านี้ก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ แล้วก็รดให้ทั่วค่ะ กระถางนี้เจาะรูด้วยนะคะ เราได้เจาะรูลงไปแล้วเนาะประมาณ6รูค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถางพลาสติกรีไซเคิลค่ะ ก็เป็นพลาสติกบรรจุอาหาร แล้วก็เอามาใช้เพาะเมล็ด เท่านี้ก็พอค่ะ แล้วก็มีถาดรองอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวถ้ามีน้ำไหลออกมาก็จะไหลออกมาตรงด้านล่างอะนะคะ มีถาดด้านล่างรองอยู่ แล้วก็เอาเมล็ดออกมาค่ะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะติดกระดาษทิชชู่หน่อยนะคะ เราดึงเบาๆก็ได้เขาก็จะออกมาค่ะ แล้วก็วางกระจายให้ไปทั่วๆ แล้วก็ค่อยๆเอาออกมาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆดึงออกมา ถ้าไม่อยากให้ยาวถึงขนาดนี้เนี่ย2วันก็ได้นะคะ จริงๆเมื่อวานเนี่ยเราก็จะเพาะแล้วเนาะ2วันกำลังดีแต่ว่าไม่มีเวลา ก็เลยเอามาเพาะวันนี้ค่ะ พอเรากระจายเมล็ดไปทั่วแล้วนะคะ เราก็เอาดินกลบบางๆค่ะ กลบพอไม่เห็นเมล็ดแล้วเห็นรากกันนะคะ ถ้ายังเห็นเมล็ดโผล่มาอยู่ก็เอาดินใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำพอชุ่มค่ะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวค่ะ เราก็จะเอากระถางพลาสติกนี้เนาะใส่ลงไปในถุงพลาสติกใสนี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิเมล็ดผักสลัดเราก็จะได้งอกไวๆค่ะ แล้วก็มัดปากถุงไว้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
หลังจากที่เราเพาะเมล็ดผักสลัดไปได้ 18 วันค่ะ ตอนนี้เขาก็โตได้เท่านี้แล้วค่ะ พอกล้าผักสลัดเราโตขึ้นค่ะ เราก็ย้ายกล้ามาปลูกในถาดหลุมเนาะ แล้วก็ค่อยๆดึงกล้าออกมาค่ะ ก็เลือกกล้าที่โตที่สุด พยายามจับตรงใบอย่าจับตรงลำต้นค่ะ เพราะว่ากล้าเขาบอบบางนะคะ แล้วก็ใช้ตะเกียบแบบนี้ก็ได้ก็เอากล้าออกมา ค่อยดึงกล้าออกมาค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้าของผักสลัดนะคะ เขาก็มีรากที่สมบูรณ์ หลังจากที่เราเอากล้าออกมาแล้วนะคะ เราก็มีถาดหลุม อันนี้เราก็ใช้ดินสำเร็จแล้วก็รดน้ำแล้วเนาะ ถาดหลุมนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเราเอากล้าปลูกลงไปเนี่ย เราจะย้ายกล้าอีกทีหนึ่ง เราก็ยกทั้งถาดหลุมออกมาเลยนะคะ เราก็จะไม่กระทบกระเทือนรากนะคะ การปลูกก็ง่ายๆนะคะ เราก็ทำหลุมใหญ่พอ ใช้ตะเกียบก็ได้ดินสอเก่าๆก็ได้ทำเป็นหลุมใหญ่พอ แล้วก็เอากล้าผักสลัดที่เราออกมาใส่ลงไปนะคะ ใช้ไม้ตะเกียบดันรากก็ได้นะคะ แล้วก็เอาดินกลบ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทำหลุมใหญ่พอนะคะ แล้วก็เอากล้าปลูกลงไป ง่ายๆค่ะ หลังจากที่เราย้ายกล้าผักสลัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ในการรดน้ำนั้นเนาะ เราก็พยายามรดตรงโคนต้นนะคะ อย่ารดตรงใบค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่เนาะ เราก็รดตรงโคนต้นจะดีกว่า กันใบเน่าแล้วก็เป็นเชื้อรา พอกล้าผักสลัดของเราโตแล้วก็มีระบบรากที่สมบูรณ์ เราก็จะเอามาปลูกลงในดินค่ะ หรือจะปลูกลงในกระถางก็ได้ค่ะ เราก็จะเอาผักสลัดมาปลูกลงในแปลงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้แปลงนี้เราปลูก radish ค่ะ พอเราเก็บเกี่ยว radish ไปเนี่ย เราก็จะปลูกผักสลัดค่ะ ในแปลงนี้นะคะ เราได้ปรุงดินแล้วค่ะ แล้วก็ปรุงแบบธรรมดาเนาะ อันนี้ก็เป็นดินธรรมดาจากสวน แล้วก็เราใส่ปุ๋ยหมักเองลงไปด้วย แล้วก็ใส่ดินถุงลงไปนิดหน่อย สำหรับปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปค่ะ ผสมเข้ากันดีแล้ว ตอนนี้เราก็ขุดหลุมเป็นบางส่วน แล้วก็พร้อมที่จะปลูกค่ะ การปลูกนั้นก็ทำง่ายๆค่ะ เราขุดเป็นหลุม แล้วก็เอากล้าผักสลัดปลูกลงไประดับดินก็เป็นระดับเดิมตรงนี้ค่ะ เอาดินกลบแล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ในการปลูกผักนั้นเรามักมีปัญหาเกี่ยวกับหอยกับหอยทากค่ะ เราก็จะใช้ยาฆ่าหอยนี้ โรยข้างนอกแปลงผักค่ะ เราไม่โรยลงในดินนะคะ ข้างนอกขอบข้างนอกแบบนี้ค่ะ ก็กลัวมีสารตกค้างเหมือนกัน แล้วก็ โรยบางๆข้างนอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อช่วยกำจัดหอยค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผักสลัดก็ไม่เหลือนะคะ หลังจากที่เราปลูกลงดินได้ 22 วันค่ะ ตอนนี้เนี่ยผักสลัดเราก็โตได้เท่านี้แล้วค่ะ ใบก็เริ่มห่อเข้ามาข้างในแล้วนะคะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกัน สัก 2-3 อาทิตย์ก็น่าจะเก็บมาทานได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมที่เราปลูกผักสลัดค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเก็บผักสลัดเอาไปรับประทานค่ะ ก็มีบางหัวที่โตแล้วค่ะ อย่างหัวนี้โตกำลังดีค่ะ ก็มีใบห่อเข้ามาแล้วค่ะ ผักสลัดนี้เป็นผักสลัด Little Gem นะคะ เขาก็จะมีหัวไม่โตเท่าไหร่ ตอนนี้ก็กำลังดีกรอบหวานอร่อยค่ะ ถึงเวลาตัดมารับประทานได้ค่ะ วันนี้เราก็เก็บมาทาน2หัวก่อนค่ะ ก็เลือกหัวที่โตที่สุดเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ก็หมั่นรดน้ำ โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนค่ะ Little Gem ปลูกง่ายดูแลง่าย โตไว ผักสดๆปลอดสารค่ะ ถ้าต้องการปลูกก็ลองดูค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆที่แวะมาชมคลิปค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ